สวัสดีค่ะ ดิฉันจิรัญญ์นันท์ สิงห์ยังนะคะ คุณครูเนตตี้ คุณครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านดู่นะคะ วันนี้หนึ่งครูหนึ่งคลิปของโรงเรียนบ้านดู่นั้นจะนำเสนอในเรื่องของ การอ่านออกเขียนได้100%เพื่อสนองนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต1ของท่านพรชัยโพคัญโย นะคะ วันนี้นะคะท่านจะได้รับฟังการอ่าน ออกแบบ100%เต็มของเด็กนักเรียนชั้นป .3 ป .4 ของโรงเรียนบ้านดู่ เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ พร้อมค่ะ ลุย
สื่อการสอนชุดแบบฝึกอ่านคล่องเขียนคล่อง วิชาภาษาไทย ประกอบโครงการอ่านออกเขียนได้ลายมือสวยด้วยสมาธิ โรงเรียนบ้านดู่ปีการศึกษา 2563 ผู้จัดทำคุณครูจิรนันท์ สิงห์ยัง วันที่ 22 ตุลาคม 2563
โอเคนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการอ่านของเด็กในการอ่านครั้งนี้ ดิฉันครูผู้สอนนั้นได้แบ่งเด็กออกเป็นกลุ่มๆนะคะ ลองมารับชมรับฟังพร้อมกันนะคะ เริ่มค่ะ
ชุดที่สองยายมอยขายหมี ยายมอยขายหมี ยายมีขายหอยหมียายมอยแย่หอยยายมี หอยยายมีกัดหมียายมอย เช้าฟาดผักพัดเย็นฟาดพักผัด ระนองระยองยะลาทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึกชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำ
โอเคนะคะ กลุ่มที่1ผ่านไปมาดูลองดูกลุ่มที่2นะคะ พร้อมลูก
ชุดที่9ยกหีบนี้ หีบมากมายหลายหีบยกหีบนี้ หีบมากมีหนีหีบหนีบนี้หาย เห็นหนีหีบหนีบนี้กันมากมาย เห็นหนีบหายหลายหีบหนีบนี้เอ่ย
กลุ่มที่2เสร็จไปแล้วนะคะ มาดูกลุ่มที่3นะคะ กลุ่มสาวๆกลุ่มที่3เอาเริ่มลูก
ชุดที่หนึ่งยายกินลำไย ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย หมอนลอยน้ำมาว่ายน้ำไปถอยหมอนยักษ์รักลิงลิงรักยักษ์ลิงน่ารักยักษ์รักลิง เอาหูหมีมาใส่หูหมูเอาหูหมูมาใส่หูหมี หูหมูหูหมีเอาหูหมีมาใส่หูหมู
กลุ่มที่3เสร็จไปแล้วเอามาดูกลุ่มที่4นะคะ สาวๆกลุ่มที่4เริ่มค่ะลูก
ชุดที่ 4 ยานัดหมอมี ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิด ยานัดหมอชิดแก้หิดแก้ฝี ดอกคำปู้จู้เสียบหูอีพ่อ ดอกคำปู้จี้เสียบหูอีแม่ หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
นะคะผ่านไปแล้วสำหรับกลุ่มนะคะ4กลุ่มที่ผ่านมานั้นคือกลุ่มเด็กปกตินะคะต่อไปท่านจะได้เจอกลุ่มเด็กพิเศษเรียนรวมของเรานะคะเขาก็สามารถอ่านได้เหมือนกันเอาลุยลูก
ชุดที่ 10 เมื่อมั่งมีมากมาย เมื่อมั่งมีมากมายมิตรหมายมอง เมื่อมองมองนั้นมองเหมือนหมูหมา เมื่อไม่มีหมดมิตรมุ่งมองมา เมื่อหมดน้อยแม้หมูหมาไม่มามอง
นะคะโอเคเก่งมากเอาปรบมือให้กับตัวเองหน่อย นะคะนี่คือผลผลิตของโรงเรียนบ้านดู่นะคะเด็กอุดร 1 เป็นที่ 1เราสนองนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต1แล้วนะคะ 100% เต็มสำหรับการอ่านได้นะคะของเด็กโรงเรียนบ้านดู่นะคะ บ๊ายบายหน่อยลูกนะคะอย่าลืมชมติดตามคลิปต่อไปของพวกเรานะคะสวัสดีค่ะ